สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องสัตว์เลี้ยงแสนรักกันอีกครั้งนะครับและในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมต้นไม้ที่ผมได้ไปซื้อมาเมื่อวานนะครับ ว่าผมซื้อมาถูกหรือแพงนะครับ และต้นไม้แต่ละอย่างมีความน่าสนใจแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยนะครับ อันดับแรกเลยที่ผมซื้อมาก็คือกล้วยไม้ดินนะครับ กล้วยไม้ดินก็จัดเป็นกล้วยไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีดอกสวยงามมาก เห็นมันกอใหญ่ดีและอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยก็คือได้ของแถมมาด้วยนะครับ ของแถมที่ว่าก็คือเฟิร์นนะครับ มีเฟิร์นแถมมาให้เราด้วย ก็เลยซื้อมาเลยนะครับ เดี๋ยวตัวต่อไป ต่อไปถึงจะดูพื้นๆนะครับ ก็คือกระเจียวขาวนะครับ ผมถึงจะเป็นพืชพื้นๆที่มีอยู่ทั่วไปนะครับ แต่ก็สามารถกินได้นะครับ ผมซื้อมาปลูกไว้ในบ้านเรามี แล้วก็สามารถรับประทานได้และดอกเขาก็มีความสวยงามด้วยนะครับ ต่อไปเรามาดูกล้วยไม้นะครับ วันนี้นี่ภูมิใจเสนอกล้วยไม้ กล้วยไม้ชนิดนี้ ไม่ค่อยจะเห็นกันบ่อยเท่าไหร่นะครับผม เขาจะบอกว่าเป็นกล้วยไม้ตระกูลเขาแพะนะครับผมครับ แต่ต้นนี้ที่มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ มีต้นเล็กๆต้นนี้แถมมาด้วยนะครับสองชนิดนี้ไม่เหมือนกันนะครับ ช่อดอกเขาก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับ นี่ไม่แน่ใจว่าจะใช่กระดุมทองหรือเปล่านะครับผม มีกระถางหนึ่งมีอยู่สองชนิด ก็เลยซื้อมาเลยนะครับ อีกกระถางหนึ่งนี่ ช่อดอกกำลังจะเริ่มบานนะครับผมก็เลยตัดสินใจซื้อมาเหมือนกันนะครับ ต่อไปเป็นเฟิร์นนะครับ เฟิร์นนี่ก็เป็นเฟิร์นประดับนะครับผม ถือว่าสวยนะครับผมครับลูกทรงใบของเขา เหมาะสำหรับ เอาไปตกแต่งไว้บนโต๊ะทำงาน หรือว่า มุมพักผ่อนสบายๆของเรานะครับ มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ และนี่ก็จะเป็น อีกชนิดหนึ่งนะครับกล้วยไม้ที่ผมมีความชอบเป็นการส่วนตัวนะครับผม ชื่อของเขาก็คือสิงโตพัดแดงนะครับผมทำไมถึงมีชื่อเรียกแบบนั้นก็เพราะว่าเวลาเขาออกดอกมากลีบดอกของเขาจะออกมาลักษณะคล้ายๆใบพัดนะครับผมเป็นสีแดงสวยงามมากเลยนะครับ และอีกอย่างก็คือจะมีเฟิร์นที่เขาสับเอามาทำให้ความชุ่มชื้นสำหรับกล้วยไม้ และก็กำลังงอกมาด้วยนะครับผม ก็เลยได้ของแถมมาโดยไม่ได้ตั้งใจอีกชนิดหนึ่งนะครับ และต่อไปก็คือ เอื้องเงินปากแดงนะครับผมเป็นกล้วยไม้ที่ถูกใจอีกชนิดหนึ่งนะครับผมทำไมถึงได้ถูกใจก็เพราะว่า ดอกของเขาก็สวยงามนะครับแถมอีกอย่างหนึ่งก็คือมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับผมดมแล้วรู้สึกสดชื่นสบายใจนะครับ สำหรับกล้วยไม้ชนิดนี้นี่ก็คงให้เพื่อนๆ ดูแค่นั้นนะครับเพราะว่าลืมชื่อครับที่แม่ค้าบอกมาว่าชื่ออะไรนะครับผมครับเดี๋ยวถ้าเขาออกดอกแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูก็แล้วกันนะครับผม ว่าเป็นพันธุ์ไหนดอกเขาหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะนำเสนอก็คือสมุนไพรบำรุงกำลังนะครับผมครับ สมุนไพรชนิดนี้มีชื่อว่าว่านราก30นะครับผมครับ ก็คือซื้อมาเป็นสมุนไพรติดบ้านไว้นะครับผมครับ ก็ดูแล้วคล้ายๆกับต้นหน่อไม้ฝรั่งนะครับผม และต่อไปก็คือต้นสบู่เลือดนะครับหรือบอระเพ็ดพุงช้างนะครับผมสรรพคุณหลากหลายมากมายเลยนะครับผมครับ ก็ต้นนี้นี่กะว่าจะซื้อมาแล้วก็เดี๋ยวจะทำเป็นโชโขดนะครับผม และนี่ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากเลยนะครับก็คือพวกไม้โขดนะครับผมก็คือแบบนี้ก็คือบัวโขดนะครับหัวเขาก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมครับเห็นแล้วก็ซื้อมาเลยนะครับผมไม่ได้ต้องตัดสินใจอะไรมากมายนะครับผมครับเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นไม้โชว์โขดสวยๆไว้ ชื่นชมนะครับ และนี่ก็คือต้นไม้ที่ผมได้ไปซื้อมาเมื่อวานนะครับผม และราคาที่ผมซื้อมา ทั้งหมด ที่ผมได้มานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชม ซื้อมาในราคาที่ไม่แพงเลยนะครับผมถือเป็นการช่วยเหลือแม่ค้าที่ขายต้นไม้ด้วยนะครับ ทั้งหมดนี่ อยู่ที่ราคา200 บาทนะครับผม มีอยู่ 11 กระถาง เฉลี่ยแล้วยังไม่ถึงกระถางละ20 บาทเลยนะครับผมนี่ยังไม่นับของแถมเป็นพวกเฟิร์นแล้วก็พวก กล้วยไม้ที่เราได้แถมมาด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามและรับชมเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจ ให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ